สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้นะครับผมนำโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเรียกว่าคนสงบ 16 ลักษณะนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของทุกๆท่านนะครับ หลวงปู่มั่นท่านเป็น พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอาจารย์ของพระหลายๆรูปนะครับ เป็นโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของทุกๆท่าน จึงขออนุญาตนำมาเป็นข้อมูลความรู้นะครับเพื่อ ให้ท่านได้ศึกษาและนำไปใช้นะครับ คนที่มีความสงบสำรวมมักเป็นผู้ที่มีแต่คนอยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่มีความทุกข์ ไม่มีพลังงานด้านลบออกมาจากตัวตนของคนผู้นั้น นะครับ ความสงบความสำรวมของคนนะครับเป็นจุดเด่นของคนในลักษณะหนึ่งที่ผู้คนอยากอยู่ใกล้นะครับ มีทั้งหมด 16 ลักษณะตามโอวาทธรรมของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับท่านให้โอวาทไว้นะครับมี 16 ลักษณะดังนี้ 1. เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว นะครับเป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว คำว่าฉุนเฉียวเราก็พอทราบกันแล้วว่า มีลักษณะ โกรธก้าวร้าวแสดงออกในทางอารมณ์ที่ ดุร้ายโมโหนะครับถ้าใครอยู่ใกล้ก็จะไม่สบายใจนะครับ 2. เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น คำว่าหวาดหวั่นนั้นคือวิตกจริตแล้วก็คิดกลัวหรือคิดอะไรไปเองคิดไปก่อนอยู่ร่ำไปนะครับ 3. เป็นผู้ไม่โอ้อวดนะครับคำว่าโอ้อวดคือคุยไปเรื่อยจริงเท็จไม่รู้คุยไปเรื่อยคุยว่าเก่งคุยว่ารู้คุยไปเรื่อย นะครับ เป็นผู้ไม่โอ้อวดนะครับ 4. เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญนะครับคำว่ารำคาญก็คือทำให้คนอื่นรำคาญ ไม่มีกาลเทศะไม่มีความเกรงใจนะครับ อันนี้คือบุคคลที่ไม่สงบนะครับ 5. เป็นผู้พูดด้วยปัญญานะครับเป็นผู้พูดด้วยปัญญาก็คือ ถ้าจะสงบก็ต้องใช้ปัญญาในการพูดคิดก่อนเสมอคิดก่อนพูดเสมอพูดออกไปแล้วไม่สร้างปัญหาคือพูดด้วยปัญญานะครับ 6. เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน นะครับเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านเพราะคนที่ฟุ้งซ่านคือจิตใจไม่สงบก็จะคิดไปเรื่อย คิดไปเรื่อยแล้วก็พร่ำเพรื่อแล้วก็พูดออกมาในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจนเป็นที่น่ารำคาญ 7 เป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้ว นะครับเป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้วก็คือ จะสงบได้นั้นจะพูดอะไรออกไปนั้นต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับแล้วก็พูดออกไปนะครับ 8 เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง วางตัวเป็นกลางคือไม่เข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับอยู่ในสังคมไอ้นุ่น ก็เป็นพวกตนไม่เป็นพวกตนอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นผู้ที่วางตัวเป็นกลางก็จะไม่สร้างปัญหาให้ใครนะครับ 9 เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ นะครับเป็นผู้มีสติทุกเมื่อถ้าไม่มีสติ ก็จะไปสร้างความไม่สงบให้กับคนอื่นถ้าเราสงบมีสติคิดได้เราจะไม่ไปสร้างปัญหาให้ใครเรามีสติทุกเมื่อไม่ไปยุ่งไม่ไปเกี่ยวไม่โวยวายนะครับ 10 เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขานะครับ หลายคนพอได้ยินใครพูดอะไรแล้วก็คุยโม้โอ้อวดไปด้วยว่าฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็จะไม่สงบ ก็คุยกันไปคุยกันมาก็จะไม่สงบนะครับ 11 เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา ความหมายคือ ไม่ไปคุยโม้โอ้อวดว่าคนนี้เขาบอกเขาเก่งอย่างนี้ เขาจะไปคุยว่าเก่งกว่าอย่างนั้น นี่แสดงว่าไปถือตัวว่าวิเศษกว่าเขาถ้าเกิดจากการไม่ยอมกันก็จะคุยทับกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ไม่สงบ 12 เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา นะครับบางคนก็ไปคุยให้น่ารำคาญโอ้ คนอื่นบอกว่าเป็นอย่างนั้นเราก็จะไปพูดว่าไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้คือด้อยกว่าเขาสร้างความรำคาญให้เขาก็จะสร้างความไม่สงบเกิดขึ้น 13 เป็นผู้ไม่มีโทษอันทำให้ มืดมัวดุจฝ้า นะครับ คนที่ทำอะไรผิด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 ก็จะมีโทษ นะมีโทษอยู่ในสังคมโทษนี่คือสังคมประนามนั้นเราอย่าทำตัวให้เป็นคนมีโทษนะครับก็จะทำให้สังคมเขาประนามก็จะไม่สงบนะครับ 14 เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตนนะครับหลายคนก็จะไปคุยว่าอันนี้ฉันทำเองอันนี้ฉันทำเองอันนี้ฉันทำเองอันนี้ฉันสร้างเองอันนี้ฉันทำไว้นะครับเป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตนนะครับ 15 เป็นผู้ไม่เศร้าโศกเพราะสัตว์และสังขารที่เสื่อมไป นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องปกติเราต้องไม่ไปเศร้าโศกจนเกินความ เป็นจริงนะครับมันเป็นไปได้ของการเกิดมาตั้งอยู่และดับไปนะครับเป็นเรื่องปกติไม่เศร้าโศก 16 เป็นผู้ไม่ถึงอคติธรรมทั้งหลาย คือคนหลายๆคนจะอคติธรรม อคติธรรมไม่ยอมรับเลยในธรรมต่างๆนี่เขาเรียกว่าอคติในธรรม ต้องไปไม่เป็นผู้ที่มีอคติในธรรมทั้งหลายนะครับนี่คือข้อ 16 ทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือคนสงบ 16 ลักษณะนะครับ เป็นเรื่องของการรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามถ้าเรารู้ว่าอย่างนี้คือสิ่งที่ดีเราก็ พยายามปฏิบัติตัวให้เป็นแบบนี้เราก็จะดำเนินชีวิตอย่างสงบนะครับเป็นโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านให้โอวาทธรรมกับลูกศิษย์ไว้ผมนำมาเป็นความรู้เพื่อทุกท่านจะได้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตนเองลองดูนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ